ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับเป็นเว็บนะครับ แจกบัตร True ฟรีนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับ ใต้ล่างคลิปมีลิงก์ให้สมัครฟรีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ต้องการจะสมัครนะครับ โอเคนะครับ รายละเอียดของเว็บนี้นะครับ ก็จะมีหน้าแรกนะครับจะมี รายชื่อผู้โชคดีนะครับ ในแต่ละวันนะครับ ล่าสุดนะครับ ตัวนี้ก็สุ่มได้ ห้าสิบ บาทนะครับ ห้าสิบ บาท ห้าสิบ บาทนะตัวนี้นะครับ ตัวต่อมาคือจะเป็นเติมเงินนะครับ เติมเงินนะครับ เติมแบบไหนได้บ้างนะครับ คือ เติมทางบัตร ทรูมันนี่ นะครับ เติมทางบัตร ทรูมันนี่ นะครับ ตัวนี้ ขั้นต่ำนะครับ มูลค่าขั้นต่ำคือ ห้าสิบ บาทนะครับ จะแลกเป็น point คือจะแลกเป็น point ได้ประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะครับ และ Refer Point นะครับ ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคูปองนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะ ต้องการจะใส่หรือมีคูปองอยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถใส่ได้นะครับตัวนี้ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นเล่นเกมนะครับ เล่นเกมก็จะมีประมาณ หก เกมนะครับ เจ็ด เกมนะครับ แปด เกมนะครับ แปด เกมนะครับ ตัวนี้มีอยู่ แปด เกมนะครับ ตัวนี้นะครับพวกนี้จะใช้บิตในการเล่นนะครับ จะใช้บิตในการเล่น ตัวต่อมาก็คือกล่องข้อความนะครับ กล่องข้อความ ตัวนี้นะครับ ผม ทำรายการสำเร็จนะครับ คือถอนไปแล้วคือเจ็ดสิบนะครับ เจ็ดสิบ บาท ห้าสิบ บาท คือตัวนี้นะครับทุกคน คือตัวนี้ผมก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคน ผมก็ถอนไปเยอะอยู่นะครับ ทุกคน คือยอด ที่ใช้ในการถอนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับจะมาแนะนำคือ วิธีหา point นะครับ วิธีหา point หายังไง คือกิจกรรมรับของฟรีตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ หมุนวงล้อนะครับ บิตนะครับ ทุกอาทิตย์ และ point ทุกวันนะครับ เดี๋ยวผมจะมา หมุนบิตให้ดูนะครับ ตัวนี้เราก็กดไปที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตัวนี้นะครับ หมุนไปเลย ผมก็หมุน point ไปแล้วนะครับ เมื่อกี้นะครับ ทุกคนก่อนทำคลิป ได้ ศูนย์จุดเจ็ด บิตนะครับ ศูนย์จุดเจ็ด บิต ก็จะเป็น ยี่สิบสาม บิตนะครับ ยี่สิบสามจุดสามศูนย์ บิตนะครับ ตัวนี้ผมก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมถ้า ครบเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาถอนให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่า มันจะถอนได้หรือไม่ได้นะครับ แต่ ในนี้ก็สามารถถอนได้จริงๆนะครับ ทุกคน ถอนได้จริงๆนะครับ ผมก็มียอดให้เพื่อนๆดูนะครับ คือสำเร็จไปแล้วนะครับ ใต้ล่างคลิปนะครับ จะมีลิงก์ให้สมัครฟรีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจในการ สุ่มบัตรสุ่ม เกมตัวนี้นะครับ ก็ สามารถกดเข้าไปเล่นได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการเช็คอินรับนะครับ เมื่อเติมเงินสะสมครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปนะครับ สามารถรับของฟรีทุกวันนะครับ คือจะล็อกอินได้ทุกๆวันก็จะมีของขวัญให้นะครับ ตัวนี้ ใต้ล่างคลิปมีลิงก์ให้ดาวให้สมัครฟรีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ